ถ้าอยากจัดสเปคคอมเท่ๆแบบนี้นะคะ ต้อง iHAVECPU เท่านั้นนะคะ
ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวจาก iHAVECPU ฝาก iHAVECPU ทุกช่องทางด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ แฟนเพจ Line Shopee Lazada Instagram และ TikTok ขอบคุณมาก ๆ เลยครับผม ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะไปประกอบกันกับคนนี้ครับ ช่าง A แห่ง iHAVECPU รามอินทรา
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเอจาก iHAVECPU ครับ
วันนี้เราจะประกอบคอมให้ใครครับ
น้องแป้งครับผม
น้องพี่แป้งซีบิง
อ๋อ พี่แป้งซีบิงครับ
พี่แป้งซีบิงนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูการประกอบกันว่าเราจะเอา
ครับผม
CPU ใส่ตรงไหน
ได้ครับ
แล้วก็เอาเมนบอร์ดใส่ตรงไหนการ์ดจอใส่ตรงไหนอะไรยังไง ด้านหลังของเราก็คือเครื่องอุปกรณ์ทุกอย่างตามนี้นั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะไปดูประกอบกันเนาะเอาไงเอเริ่มที่ไหนก่อนครับ
เดี๋ยวจะเริ่มจากการเอา CPU ใส่เมนบอร์ดก่อนครับ ว่าจะใส่ยังไงให้ถูกวิธีเพื่อจะไม่ให้ขา CPU ล้มครับผม
นั่นแน่ถ้าใส่ให้ถูกมุมกูก็รู้ นะ ครับดังนั้นเนี่ยแล้วแรมที่ใส่ตรงไหนครับ A
แรมจะใส่เป็นตัวดูโอครับผมจะใส่เป็นตัวชุดนี้จะเป็นแรมคู่ทั้งหมดมีทั้งหมด 4 ตัวนะครับ จะใส่เป็นสลับฟันปลากันครับไปครับผม
ต้องใส่แบบสลับฟันปลาเราจะใส่เรียงไม่ได้นะครับต้องใส่แบบสลับฟันปลาเพื่อให้มันแบบแรมมันทำงานเป็นแบบข้ามช่องกันสลับฟันปลากันเนาะดังนั้นเนี่ยใส่ 4 ตัวก็จะเป็น dual channel ใส่บนเมนบอร์ดตัวของจากไหนเอ
ASRock ครับผม X570 ครับ Steel Legend ครับผม
นี่นะครับก็ใส่ CPU ไปแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูน้อง A ประกอบเครื่องนี้กันว่ามันจะเป็นยังไงเชิญรับช่วงต่อที่ A เลยครับ
ก็จะบอกว่าผมจะทำให้ดีที่สุดครับ คอมที่ออกมาจาก iHAVE ทุกเครื่องมันจะเป็นคอมที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้าที่ได้รับไปอยู่แล้วครับผม
ถูกต้องนะครับรอติดตามรับชมได้เลยครับผม
I can't give you diamonds or pearls, and on the moon and take you travel the world, but I can love you. Yeah, I'm gonna love you. I'll give you all of what I've got. The fancy things, baby, I have not. Just gonna love you. Yeah, I'm gonna love you. I'm gonna love you, babe. Cross my heart and hope to die.
Golden trinkets, mobile phone, expensive shoes, you can get your own. She's gonna love you. Yeah, I'm gonna love you. She's gonna love you. Yeah, I'm gonna love you. I'm gonna love you, babe. Cross my heart and hope to die.
ตอนนี้เครื่องประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับของพี่แป้ง ZBING นะครับประกอบเสร็จเรียบร้อยครบสมบูรณ์กล่องอุปกรณ์ทุกอย่าง CPU AMD บอร์ด ASRock การ์ดจอ Zotac และอุปกรณ์ที่เหลือเป็นของ Corsair นั่นเองนะครับขึ้นรถเรียบร้อยแล้วไปดูกันว่าหลังรถมีอะไรไปดูกันเลยฮะนี่นะครับเครื่องนี้เลยประกอบเสร็จแล้วนะครับเคส Corsair 4000X อยู่ในนี้นะครับตัวการ์ดจอตัวกล่องอุปกรณ์ทุกอย่างประกอบโดย iHAVECPU พร้อมยังถ้าพร้อมแล้วอ้าว gaming gear ลืมบอกไป gaming gear จะเป็น Corsair K60 RGB Pro ผมพูดไปแล้วในไลฟ์สดนะครับแล้วก็แผ่นรองเมาส์ Corsair MM 300 MM 300 Pro หูฟัง Corsair H70 Bluetooth นะครับเมาส์จาก Corsair ตัว Saber RGB Pro ครับเรียบร้อยหมดแล้วครับทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์ขั้นตอนต่อไปขับรถไปส่งคอมน้องแป้งกันผมไปด้วยเดี๋ยวเราเจอกันครับไป ใกล้จะถึงบ้านน้องแป้งแล้วครับฝนกำลังจะตกฮะเข้ามาในหมู่บ้านเขาเรียบร้อยแล้วครับจะถึงละจะถึงอีกนิดนึงจะถึงละจะถึงละมาน้องแป้ง ตื่นเต้นว่ะ14 ล้าน sub ถึงแล้วครับผมถึงแล้วครับถึงเรียบร้อยแล้วครับผมนะครับกลับบ้านน้องแป้งZBINGแล้วกันนะเดี๋ยวผมเอาของลงก่อนนี่คืออุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ตรงนี้ฮะ ฝนก็จะตกคอมก็ต้องส่งนะครับชีวิต I have นะครับส่งคอมให้เขาเดี๋ยวผมยกเองอันเนี้ย ครับ มาส่งคอมมานะครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
น่ารักจัง
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する。
โอ้โห
นี้ เรียบร้อย
อ๋อขอบคุณมากค่ะ โอ้โหจัดเต็มมาก
ครับ จัดเต็มมากนะครับนี่คือ Gaming Gear
ค่ะ
Corsair นะครับแล้วก็ กล่องอุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ตรงนี้ ติดตั้งเองได้เนาะ
ได้ได้ค่ะโอ้โหได้เปลี่ยนยกเซตเลยขอบคุณมากๆค่ะ
คงได้เจอกัน ยกเซตยกเซตยกเซตอ่ะนี่คือตัวจริงแล้วนะครับน้องแป้ง ZBING นั่นเองนะครับวันนี้พี่ปอมาส่งเองเลยนะเป็นครั้งแรกเลยนะคอมเครื่องเก่าเป็นไร
มันกระตุกอะค่ะคือแบบเวลาอัดเกมแล้วมันกระตุกเพราะว่าอาจจะการ์ดจอแล้วก็เมนบอร์ดเก่าไปแล้วด้วยเพราะว่าใช้มา
อ๋อการ์ดจอมันก็จะเป็นอย่างตอนนั้นที่ส่งสเปคให้พี่ก็จะเป็น i7 8700K
ค่ะ
แล้วก็จะเป็น 1080 Ti
ใช
ซึ่ง่เดาอายุน่าจะมาสัก 3-4 ปีละ
ใช่ค่ะ
เก่ามาก อันนี้คือเราจะเปลี่ยนเป็น
เก่ามาก
AMD Ryzen 9 5900X มันจะเป็น
ๆอืม ค่ะ
12 core 24 มันก็จะแรงกว่าเดิม อย่างน้องแป้งไม่ได้พี่แป้งดีกว่าเรียกพี่แป้งดีกว่าพี่แป้งคงไม่ได้ทราบเรื่องสเปคมากมายนะครับดังนั้นเนี่ยมัน
อืม ค่ะ
CPU มันจะแรงกว่าเดิม 2 เท่า แล้วก็การ์ดจอเนี่ย
อืม
อันเดิมจะเป็น 1080 Ti ก็คือแรงที่สุดในพันซีรีส์แต่ตัวนี้คือ
ค่ะ
3080 Ti
อื
แรงที่สุดแรงรองลงมาจาก
ม
3090 แต่ว่าแรงจากตัว
ค่ะ
1080 Ti ก็เยอะ 2-3 เท่าเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยเล่นทุกเกมได้ที่แบบ 4K
อืม
แล้วก็ถ้าเล่นแบบ Full HD ก็คือเราน่าจะได้เห็นแบบ frame rate ประมาณสัก 200-300 เฟรม
อา
ขั้นต่ำนะครับใช่ครับคือสเปคจัดเต็ม
ยอดเยี่ยมมาก
สเปคเดี๋ยวจะมีอยู่ใน
ค่ะ
description ทั้งหมดเลย แล้วก็แรมเยอะแล้วนั้นเนี่ยเหมาะสมอย่างยิ่งที่จะเอาไปทำงานได้แบบพอดีพอดีครับสมสเปคกับ
ใช่ค่ะ
ZBING แน่นอนครับ
ค่ะสามารถจัดตามได้เลยนะคะ
นั่นเองนะครับ <laughs> ส่วนตัวชอบแบรนด์ Corsair อยู่แล้วไหม
ใช่ค่ะ
ชอบ Corsair อยู่แล้วเนาะแล้วก็การ์ดจอก็จัดเต็มเนาะตอนแรกจะไปซื้อใหม่ตอนแรกจะ
จะไปซื้อใหม่
ซื้ออยู่แล้วใช่ไหมเห็น
ใช่คือตอนแรกแป้งโพสต์ในเฟซบุ๊กเนี่ยค่ะเพราะว่าอยากแบบให้เพื่อนๆมาแนะนำเราก็ไม่ค่อยรู
มีคนบอ้ก iHAVECPU ด้วย
อาใช
เพียบเล่ยนะครับเพียบเลยนะพี่เปาเป็นคนที่จัดคอมให้สตรีมเมอร์เยอะอยู่แล้ว
<chuckles>
มีอะไรจะฝากบอก iHAVECPU ไหมครับ
ก็ถ้าอยากจัดสเปคคอมเทพๆแบบนี้นะคะต้อง iHAVECPU เท่านั้นนะคะ
อ๋อ เจอกันสั้นๆเนาะโอเค สเปคผมบอกไปแล้วเกริ่นไปแล้ว เดี๋ยวรอดูวิดีโอเต็มๆอีกที แล้วรอดูคลิปแบบจัดเต็มกันได้เลยครับผม ขอบคุณมากครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย